สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ติ๋มพาทุกคนมาทำกระเทียมเจียวหอมแดงเจียวนะคะ ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ จะเอาไปยำวุ้นเส้นแตงกวาแบบนี้ก็อร่อยดี ต่อไปเราก็มาเจียวหอมแดงก่อนนะคะนี่ติ๋มสไลด์มาเรียบร้อยนะคะฝนตกนะคะ เสียงดังมากเลยค่ะทุกคน เจียวไฟกลางนะคะ ค่อยๆเจียวไปค่ะ มันจะออกน้ำเลยใช้เวลานิดนึงนะคะ เหลืองได้ประมาณนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ พักให้เย็นแล้วก็ใส่โหลได้เลยนะคะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมสับค่ะ เหลืองได้ประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พักให้เย็นนะคะ แล้วก็ใส่โหลได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปติ๋มก็จะไปยำวุ้นเส้นกันนะคะ เอาวุ้นเส้นถั่วฝักยาวมาลวกนะคะ ใส่แตงกวาแครอทลงไปค่ะ ใส่หอมแดงเจียวกระเทียมเจียวนะคะ พริกโขน้ำมันค่ะ ปรุงรสชาติก็จะมีเกลือผงชูรสซีอิ๊วขาวนะคะ งาขาวโค่ค่ะ จะใส่ถั่วลิสงโค่เพิ่มก็ได้นะคะ ชอบรสเปรี้ยวก็เติมมะนาวได้เลยค่ะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ใส่นะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ